Container once the threat is
โอ้เรียบร้อย
มาแล้วเว้ย
อ่า
ไอคิวโลมาก
โอ้
โรแมน
Four last stop standing.
อยู่ใครมุกนะ
เอ้ยยังอยู่เลยเอ้า
ยังอยู่ครับยังอยู่
ตาย
ตาย
ดูหลังด้วยดิเฮ้ย ดูหลังด้วยดูหลังด้วย
ไอหลังผมติดไอ้นี่ไปแล้วครับไอ้อาจารย์
ตาย ตาย ร้องจ้ากันดิมึง อ๋อโอเค เตอร์มีตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะเหมือนนอนอยู่อ่ะ
โดนสปอต มันเห็นผม
แตก
The defuser has been secured.
ผมวางพี่
วางเลยวางเลย
Four last operator standing.
โอ้โห
เรียบ
Goodbye.
You found the biohazard container. Proceed to its location.
ข้างล่าง
Securing the room.
วู้
Hostile activity. Resume securing the secure the container.
แตกแล้ว เอาเอายิงเลย
โอ้ยไม่
หิวถอยดิหิวถอย
เออคุยเลยอ่ะ
เฮ้ยเต้ย
The room.
พี่แจ็คก่อน
Protect the biohazard.
แล้วมันเป็น
ตรงนี้มีตรงนี้มี เขาขันอยู่ตรงเมื่อกี้
โอ้ครับผ่านเหี้ยเลย
Neutralize the threat. The biohazard container.
เหลือครับขัน
ครับขันครับ
Op four left.
เอากันโลโล
เอาอยู่น
เรียบร้อย
Op four eliminated.
ะ
โอ้ยห้องตรวจคนเป็นคนหนึ่งตัวหนึ่งห้องตรวจตายใช่ไหม
ตัวแตกตัวแตก ห้องน้ำไอโคอยู่ห้องน้ำ
โอเคพี่
โอ้โหจะเอาระเบิดมือปลาแตก แตก
Stop standing.
อุ้ยข้างหลังมา
Prevent the biohazard container. Protect the bio. Op four, last
สวย ปอน
เดี๋ยวทำไม ห้องนั้นนะพี่ห้องนั้นแหละมันน่าจะมันน่าจะหมอบคลานเข้ามา
stop standing.
ตรงกูอ่ะ
มันมันมันคลานมันคลานเข้ามามันคลานเข้ามา
ซ้ายพี่ปอน
ใช่อ่ะมันคลานเข้ามา
โอเค
น่าอยู่ขวานะเพื่อน
มันน็อกมันน็อก
Has been secured.
ไปยืนน้องก่อนพี่
มีเรื่องน็อกเราเดี๋ยวเขาขัดเดี๋ยวเขาขัด
Drop the defuser.
โอ้ยใครแฟด
เคเคห้องน้ำห้องน้ำวัคลี่อยู่ห้องน้ำ
Friendly, last operator standing.
วัคลี่อยู่ห้องน้ำ
One op four remaining.
อุ้ย
อุ้ยเฮ้ยแค่
You are being hunted down.
พี่ระวังนะ
ระวังอะไร
ไม่หมายถึงว่าพี่ปออ่านั่นนั่นแอดอยู่นี่แอดอยู่นี่แอดอยู่ข้างข้างหลังพี่
โอ้โหโลโล โลเฟียนะ
โอเคกำลังไปกำลังไป กล้องเล่น โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่ง
แอคโคแตก เฮ้ยมันมามันมา
พี่ มันมามา เอ๊ะเอ๊ะ
มาเล็งแล้วอ่ะ
ผมดูให้อ๋อนี่ไงนี่ไงเล่นมาแล้ว
แตก แตก
Stop standing.
มีตัวหนึ่งตัวท้าย
ใช่เป็นด็อก ด็อก
ใช่ใช่
เธอพร้อมเปล่า
โอเค
เข้าไป
ด็อกหรือไกเตอร์เห็นปะ
เธอกลางโลกใหญ่เลย
ตาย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 
กำลังจะ
มาแล้ว
ยิงฝาก
อืม มันเฝ้าบอม
เออ โอเคมีอยู่ตรง
โอเคห้องในตัวหนึ่ง
รูโรเทชันตัวหนึ่งแน่นอน
Four last stop standing.
หลัง เจ็ดเค ไอ้เหี้ยข้างบนเหรอจะโดดข้างบนลงมาเหรอไม่ได้นะเพื่อน โอ้ว้าว
บนวิจิวอยู่แถวนั้น
ใช่ วิจิวอยู่ตรงที่ผม mark อ่ะ
แตกสอง
โอ้ยเหี้ยผมไม่น่า
พอได้เข้าหลังได้เข้าหลังได้เข้าหลังน้ำ เข้าหลัง
มึงไปดูหลังไว้ดิ ไอคิวไม่มาแพนวะสวยเตอร์มันอยู่หลังโล่เหรอ
ใช่ใช่อยู่หลังโลก
พี่ดูหลังให้อยู่พี่ดูหลังให้อยู่
พอเล่นหมูแล้วนะ
เป็นไงเขาเรียกว่าแรดเลยรัดแบบหน้าด้าน เสียงยึกยืออยู่ข้างหลังอะ
พอเล่นตาย
ตาย
I'm joining.
เอาผมผมบล็อกประตูไว้ให้
He went up, yeah? Yeah, he's on yellow.
Op four last operators.
แตกหนึ่ง เตอร์ยืนบล็อกไปเลย
เหี้ย เออผมยืนบล็อกไว้อย่างไร
ตาย
น่าเมาเด็กนั่น
Op four last stop standing.
ตายไม่เป็นเพียนอ่ะ
อุ้ยอามารู
One friendly operator remaining.
อะไรวะ
ตายแล้ว
อ๋ออยู่ในไซส์อมรู
One op four remaining.
เข้าไม่ได้ ใครกล้องสปอร์ตตั้งหนาวะ
เจ๊ ที
Op four eliminated.
ตีแน่นอนครับ
Op four has found the biohazard container.
มีบอล
Op four, last stop standing. Ten seconds to go.
โดดลงครับ
สวย
Friendly. Securing the container once the threat is
โอ้เรียบร้อย
กูมาแล้วเว้ยหลังโล่หลังโล่
พี่
อุ้ย
ผมผมสโมองแล้วนะ
เอส
ระวังยิงซ้ายขวาครับพี่พี่แจ็คตรงนู้น
แคเวล่าตาย
กูสายว่าแบงอะไรกูบอกให้ อะไรวะนั่นน่ะ What the hell ไปบังหัว เจ๊ปอกว่ามึงไม่น่ารอดหรอก สัตว์ อ่ะกูล็อกอยู่
แผ่นแล้วพี่บอลแผ่น
ครบเลยครบ
ไอ้ยแบนติดแล้ว
Bomb
ไอ้เหี้ย
down to one friendly.
ทำดีแล้วทำดีแล้วทำดีแล้ว
อยู่ตรงอยู่ตรงบอมตรงบอมสองตัวหน้าต่างหน้าต่าง
กู้ครับกู้อยู่กู้อยู่
โดนนะโดนนะ
ล่อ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  วิจิโดน
เย่
อะไรล่ะ
Op four.
เจ็บมาก คนที่ โดนสอง
เตอ เรียบร้อยขึ้นมาเลยเฮ้ยมึงก็ระวังไอ้มันไม่อยู่ไม่มีคนอยู่เหรอ จ่อเลยจ่อเลยเออเตอยืนไว้เออไอ้ท่าสวย เร็วเร็วเร็ว
บิจิ้วมาครับบันไดบันได พี่ระวัง
อืมวิจิวจริงด้วย ไอ้เหี้ยวิจิว
แตกไปเยอะแตก ลองที่โฟเตอร์
มามามา
สวย
สวย
เข้ามาแพนได้ แพน
นี่นี่อยู่นี่
มีวอลคิรี่อยู่ในไซต์
Four last operator.
สวย
เฮ้ย
ดูหลังพี่
เย้เย้
โคตรเท่ มาเต็มเลยเฮียมาแล้วเล่นกันหน้ากระจกไปเล่นหน้ากระจกดิ โอ้โหไอปอน อ๋อ เฮ้ย
เออ
คนเล่า ไอเตอร์มึงถ้ามึงไม่รู้มึงอย่าติดมั่วไอสัตว์เอ้ย เต็มที่ได้อีกตัวเดียวเท่านั้นแหละ เซอร์ไพรส์กูเลยอย่างเงี้ย โดนยิงตีนนะช็อตนี้เอา
Op four is securing the
เอาเหยียบแถบเหยียบแถบเฮ้ย เหยียบแถบตัวนึงไอ้ปอน
Protect the biohazard.
เหยียบแถบ เฮ้ยเหยียบแถบตัวนึงตัวนึงเหยียบแถบ
Last stop standing.
มันเหยียบแถบอยู่ปอนซ้ำเลยชนะ โอ้โหมันชุบกันแล้ว
เอ่อบู บู วัวห้องวัว
You will be detected if you remain. Your location has been compromised.
เสียงโล่
ไอ้ปอนมาครอบครอบกูโลมาแล้ว ฝั่งกู หลัง
ประตู
Friendly operator remaining.
มึงเล่นโล่เหรอวันนี้เกินไปปะ
Op four, last stop standing. Op four eliminated. Mission successful.
ไม่เท่าไหร่วะนี่เป็นไง ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ